Throw your hands up if you with it. Drop it.
ครับนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูสตายุโชติมนตรีรายวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สองในหน่วยที่สอง ในเรื่องของพฤติกรรมทางเพศนะครับ พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนเองและความภูมิใจในตนเอง มีสาระสำคัญดังนี้นะครับมนุษย์ นอกจากที่มีความแตกต่างในรูปร่าง แล้วยังมีการกระทำที่แสดงออกเรียกว่าพฤติกรรมนะครับที่แตกต่างกันอีกด้วยนะครับมาดูในข้อที่หนึ่งนะครับความภูมิใจในตนเอง ในข้อที่หนึ่งมีภาวะผู้นำสามารถช่วยเหลือตนเองได้เช่น ซักผ้ารีดผ้าเองนะครับข้อที่สองสามารถทำงานต่างๆได้ตามกำลังตนเองเช่นยกของเบาๆ สามมีจิตใจที่เข้มแข็งหนักแน่นมีความกล้าหาญและอดทนนะครับข้อที่สี่ เป็นผู้ที่คอยดูแลความเรียบร้อยในบ้านเช่นล้างจานถูพื้นล้างห้องน้ำ ห้า เป็นผู้ที่มีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนโยนเช่นพูดครับพูดค่ะหกสามารถให้ความช่วยเหลือผู้อื่นเช่น ช่วยยกของเบาๆ สรุปความภูมิใจในตนเองเป็นความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง เชื่อมั่นและมีคุณค่าในตนเอง ซึ่งคุณค่านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับ รูปร่างหน้าตาฐานะ แต่จะขึ้นอยู่กับการกระทำความดี และ ทำประโยชน์ให้ผู้อื่น วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ